สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเว็บ The Win หนึ่งหกแปด ครับผม มาอยู่กับเกม ราชวงศ์โอเปร่าครับผม มาอยู่กับสล็อตค่าย พี จี ครับผม วันนี้ก็มาดูครับว่าจะแตกหรือจะแหลกครับผม มาวันนี้ก็พกมาที่พันหนึ่งครับ มาดูครับวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ปรับ bet ก่อนเลยครับผม ก่อนอื่น bet สิบครับ แล้วก็กดอัตไอกดเทอร์โบครับผม ไม่เปิดนะครับ ปิดครับผม ไปเลยครับผม ยังไม่มาครับ ไปต่อครับผม ยังครับ ยังไม่มาครับ ขยับ bet เลยครับผม ตาม step ครับผม ไปต่อครับ ยังครับ อือหือสวยครับผม สิบแปดบาทครับ อีกที โอ้โห ไม่มาครับผม เอาสวยครับ เข้าโบนัสอีกทีครับผม มา จะเกลือไหมครับ ดันยาวๆไปเลยครับผม มาเริ่มกันเลยครับ อืมเจ็ดครั้งมาดูสิ โบกไปหนึ่งที ยังไง โอ้โห ได้ธงฟ้าครับผม ได้โลบหมุนครับ เอาไปอีกที อืม สวยครับผม หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทครับผม อีกที สวยครับผม ร้อยสี่สิบสี่บาทครับผม อีกที โอ้โห อีกเจ็ดสิบสองบาทครับผม อีกที โอ้โห สองร้อยแปดสิบแปดบาทครับ อือหือ อีกที โอ้โห เต็มหน้าไปเลยครับบ้างนี้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ อีก ทีโอ้โหสามร้อยหกสิบครับผม
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare.
อีกที อืม ร้อยยี่สิบ
Every day that I wake up,
ครับผม โอ้ โห
I can never see quite clear.
รางวัล ก้อนโตไปเลยครับ
When I look at my surroundings
อือหือ ได้ สองพันเจ็ด
and everybody still doubts me.
ร้อยหกสิบหกบาท ครับผมอือหือ
I wanna live to hear a crowd sing. All my lyrics so loudly.
เอา
I miss a time when we would all get together.
สวยครับ ผมแบบนี้ หกสิบสามบาทอือหือ
I guess it's fine, but I really wish that we were better.
ไม่ ไม่คูณครับ
Real talk, sipping drinks without all the pressure.
โอ้โหถ้า คูณนี่สวยเลยครับ
Now everybody needs to think about posting whatever.
ผม เอา สวยครับ แบบนี้ก็
When people
สวยสิครับ สี่สิบหกบาทครับ
that's really not a conversation I'm willing to enter.
อีกที อือหือไม่มาครับได้ธงแดง
How come we all continue forcing out all of this pressure?
ครับ
I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
โบกไปหนึ่งทีครับผม อือหื เอาสามตัวเอาหกสิบบาทครับ อีกทีไม่มาครับ โอ้โหเอาสวยครับ เคมาครับผม สิบสองบาทเอาเจเข้ามาครับ แปดสิบสี่บาทครับ อีไม่มาโอ้โห ไปต่อเลยครับ รอบสุดท้ายยังไง มาไหมอือหือได้สองธงแดงครับผม ได้สองรอบครับโบกไปหนึ่งทีครับผม ยังไง อืมรองเท้าครับผมได้ไปร้อยสี่สิบสี่บาทครับอีกทีไหมอือหือไม่มาครับ ไปครับครั้งสุดท้ายครับโบกไปหนึ่งทีครับมา มาไหมโอ้โห ได้รอบอีกหนึ่งรอบครับผมโบกไปอีกหนึ่งทีครับ มาไหม โอ้โหไม่มาครับผม ได้ไปทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทครับโอ้โหก็ถือว่าคุ้มครับ ก็ได้กำไรมา สองพัน ครับผม จะไปต่อดีไหมครับ หรือจะพอดีครับ พอเถอะครับเอาพอครับเอางั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ เว็บ เดอะวิน หนึ่งหกแปด นะครับผม ไปก่อนแล้วครับผมเข้ามาดูเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นครับผม ไปแล้วครับ